มุสลิมเท่านั้นพรรคประชาชาติเป็นของพี่น้อง ทุกคนครับ
ท่านต่อไปท่านซูการ์โน มะทาครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมซูการ์โน มะทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขตสองพรรคประชาชาติ วันนี้ ผมขออนุญาตใช้เวลาเจ็ดนาทีนะครับ อภิปรายรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพนะครับ อันดับแรกต้องชื่นชมในการดำเนินการในรูปเล่ม ที่ได้กระทำเป็นรูปเล่มที่สวยงามและมีข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะอภิปรายเพิ่มเติมเพื่อเป็นข้อเสนอแนะไปยัง คณะกรรมการกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลายท่านก็พูดมาแล้วว่า กองทุนนี้ มาจากเงิน ภาษีบาป กองทุนนี้ มาจาก สองเปอร์เซ็นต์ ของภาษีบาป ซึ่งถ้าเราจำได้ว่าก่อนหน้านี้ ประเทศไทย เราไม่มีเรื่องการต้องมารณรงค์ เรื่องการดื่มสุรา แต่ว่าด้วยต้องการสร้างรายได้ ข้อเท็จจริงเราจะต้อง ต้องไม่ลืมนะครับว่าเริ่มต้นจากการที่จะหาเงินเข้าประเทศเรามีการอนุญาตเปิดโรงเหล้า ถึง สิบสอง แห่งทั่วประเทศ วันนี้ ถ้ามาดูในรายงานกิจกรรมทั้งหมด ตลอดการตั้งของกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ ที่ผ่านมานั้น จะเห็นได้ว่า ทางกองทุนสร้างเสริมสุขภาพให้ความสำคัญ อย่างยิ่งกับการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ในหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับการสูบบุหรี่ หรือ การขับขี่ที่ไม่ปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝาก และตั้งข้อสังเกตผ่าน รายงานฉบับนี้ก็คือว่า วันนี้ ถ้าเรามาดูในเรื่องของความก้าวหน้า ในระบบของโซเชียล พี่น้องประชาชน แม้จะว่าอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนเท่าไหร่ แต่วันนี้ธุรกิจการค้าออนไลน์ ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่มาเผยแพร่มากในสังคมโซเชียลของบ้านเรา ผมเห็นว่าการ การสร้างพลังคุ้มครอง ผู้บริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมสุขภาพต่างๆในที่จำหน่ายอยู่ในสื่อโซเชียลต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญว่าทางสสส น่าจะให้ความสำคัญตรงนี้ ให้มากขึ้นด้วยเพราะว่า วิธีการ ที่จะได้มาซึ่งรายได้ก็คือการโฆษณาชวนเชื่อ การโฆษณาชวนเชื่อถ้ามันเกินความจริงคนก็หลงทาง นำไปซื้อมาบริโภคสุดท้ายก็ประสบกับปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เมื่อกี้ท่านคุณหมอบัญญัติได้พูดแล้วว่าโรคระบาด ที่ไม่ติด ไม่ใช่โรคติดต่อแต่เป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้น ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อพี่น้องประชาชนคนไทยก็คือปัญหาสุขภาพ ของ เยาวชน ที่เป็นอนาคตของประเทศ โดยเฉพาะเรื่องโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูงต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงอยากให้มีการเขียนเพิ่มเติมตรงนี้ ในประเด็นต่อมาที่ผมให้ความสำคัญ ก็คือนอกจากเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการใช้เส้นทางคมนาคมแล้ว อย่าลืมนะครับ เรารณรงค์เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่อย่างมาก แต่เราไม่เคยสร้างสำนึก ให้กับผู้ขับขี่หรือผู้ที่ใช้ยวดยานพาหนะ ให้ตระตระหนักสำนึก เหมือนกับพี่น้องประชาชนชาวญี่ปุ่นที่เขาสำนึกว่าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนั้นเป็นอย่างไร วันนี้ ปัญหาผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นั้น เบื้องต้นเกิดมาจาก เมาและขับไม่สวมหมวกกันน็อก ต่างๆเหล่านี้ก็มาจากเงินที่เป็นภาษีที่ท่านเอามาดำเนินการในกิจกรรมนี้ แต่ วันนี้ผมยังไม่เห็นว่าการที่จะสร้างจิตสำนึกให้ ประชาชนคนไทยที่มีรถยนต์ ตระหนักสำนึกว่ากฎจราจรนั้นเป็นอย่างไร ทำอย่างไรให้ผู้บังคับ กฎหมายจราจร ให้บังคับจริง ใช้งานได้จริงเช่น ถ้าเราเดินทางผมว่าท่านประธานเดินทางกลับไปที่แปดริ้ว ก็คงจะทราบดีถ้าท่านไม่มีรถนำ รถช้าวิ่งขวา รถเร็วจะแซงต้องแซงซ้าย ผมว่าปัญหาอุบัติเหตุสำคัญที่สุดก็คือเราไม่ไม่มีความรับผิดชอบสำนึกใน หน้าที่ว่าการขับขี่รถยนต์ที่ถูกต้องนั้นจะทำอย่างไรแม้ว่าวันนี้กระทรวงคมนาคม ได้กำหนดแล้วว่า เลนขวาสำหรับไว้แซงซึ่งสามารถขับขี่ได้ความเร็วถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ปัญหา จากมาตรการการรณรงค์ของท่านในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการขับขี่ยานพาหนะนั้น มันเป็นช่องทางการหากิน ของผู้บังคับใช้กฎหมาย แม้ว่าจะเป็นตำรวจทางหลวง ตำรวจท้องที่ตำรวจจราจรต่างๆเหล่านี้กลับมาบังคับซ้ำเติมพี่น้องประชาชนเข้าไปผมอยากฝากประเด็นนี้ว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทางสสสควรจะมีข้อมูลนำเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยหรืออยู่ในรายงานอย่างนี้ด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายเนื่องจากเวลาเหลือแค่หนึ่งนาที เรื่องของกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรง ทำให้ครอบครัวสตรีม่าย เด็กกำพร้า มีฐานะยากจนจำนวนมาก ผมอยากเห็นทางสสสไปให้ความสำคัญตรงนี้ไปเยียวยา หรือดำเนินการเหมือนท่านสส หลายท่านได้เสนอว่าการของเงินงบประมาณเพื่อไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่เป็นเด็กและเยาวชน หรือกลุ่มสตรีม่ายกลุ่มเด็กกำพร้าที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงนั้น ควรจะเข้าถึงได้ง่ายมากกว่านี้ วันนี้เราจะเห็นว่าบางครอบครัวอย่างที่ผ่านมามีการลงโซเชียล แม่ไม้ลูกติดสามคน เลี้ยงลูกด้วยน้ำต้มข้าว ท่านรู้ไหมครับพอออกสื่อไปแล้วนี่มันมีคนบริจาค ซึ่งคนคนที่ไปบริจาคเขาไปบริโภคทางสื่อ ขออนุญาตนิดหนึ่งครับท่านประธานเรื่องนี้สำคัญ แล้ว สุดท้าย คนบริจาคก็ตั้งใจจะช่วยเหลือ แต่ว่าข้อเท็จจริงบางครั้งมันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงในพื้นที่ อันนี้ผมก็อยากฝากในกรณีนี้ด้วยกัน อันที่สองผมเข้าใจว่า บางครั้งมูลนิธิต่างๆก็ขอทุนจากท่านไปเยอะ เพื่อไปแก้ปัญหา แต่ผมเห็นบางเรื่อง เช่น การไปช่วยเด็กกำพร้าเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบ้าน แต่อย่าลืมว่าในหมู่บ้านนั้นมันมีเด็กกำพร้าที่ยากจนอีกเป็นร้อย เราไปช่วยแค่เจ็ดคนแปดคน ไอเด็กกำพร้าที่มันไม่ได้รับความช่วยเหลือนั้น ความรู้สึกจะเป็นอย่างไร ผมเข้าใจดีเพราะผมคือเด็กกำพร้าคนหนึ่ง และสุดท้าย เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างผมอยากบอกท่านว่าการรณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่นั้น มันไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องใช้งบประมาณอะไรมากมาย ถ้าเราสร้าง ตระหนักสำนึกให้ได้ว่าวิเคราะห์ให้ออกว่าการสูบบุหรี่นั้นมันมีลักษณะการสูบที่แตกต่างกัน ผมนี่สูบบุหรี่ตั้งแต่อายุสิบสี่ มาวันนี้จะหกสิบแล้ว ผมเลิกสูบบุหรี่มาจะได้เกือบสองปีแล้ว วันนี้ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะเลิกสูบบุหรี่หรือไม่เลิกสูบบุหรี่แต่เราถ้าเรารักสุขภาพเราก็สามารถที่จะเลิกสูบบุหรี่ได้ครับขอบคุณครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น